เหนื่อยมากใช่ไหม หัวใจดวงนั้นฉันรู้ดี เพราะฉันในตอนนี้ก็เหนื่อยมากเช่นกัน สิ่งที่เธอต้องการคือความเห็นอกเห็นใจของคนที่เหนื่อยพอๆกัน ไม่ใช่คำพูดว่าสู้ๆนะ ของคนที่เคยรู้จักความเหน็ดเหนื่อย ชีวิตตอนนี้หนักอึ้งมาก ต้องอดทนอย่างสาหัส ฝืนยืนอยู่บนสองขาที่สั่นเทา หัวใจสับสนพร้อมจะตัดใจ ทรุดนั่งลงได้ทุกขณะ เมื่อข้ามเส้นความพอดี กระดูกเหมือนจะถูกบดละเอียด หัวสมองเหมือนจะพังทลาย หัวใจเหมือนจะแตกสลาย ความรู้สึกที่ถูกฉีกทิ้งนั้น ฉันเข้าใจดี แต่ถึงอย่างไรนั่นคือชีวิต คือความจริงที่พวกเรายังต้องมีชีวิตอยู่ เป็นความทุกข์ที่ต้องฟันฝ่าไปให้ได้ เธอลองถอนหายใจเฮือกใหญ่ดูก่อน ลองหัวเราะเสียงดังดูสักครั้ง ปัดเป่าความกังวลใจออกจากบ่า ต่อให้ลำบากก็ช่าง ขอแค่ เธอยอมระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ให้นานขึ้นอีกหน่อย ชีวิตนี้ ที่ทั้งเจ็บปวดและทรมาน ที่ก้าวเดินไปพร้อมกับหยาดน้ำตา ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากร้องไห้อย่างไร้สติ พวกเราไม่ได้มีแค่ความสุขเท่านั้น บางครั้งก็อยากได้ยินคำปลอบโยน ร้องไห้และซบลงบนอ้อมอกของใครสักคน ดังนั้น พวกเรามากอดกันไว้เถิด ในอ้อมกอดของเธอและฉัน พวกเราจะร้องไห้ไปพร้อมๆกัน การปลอบโยนที่อบอุ่น และปลดปล่อยตัวเองด้วยเสียงหัวเราะ ทำให้เราก้าวเดินไปอย่างกล้าหาญอีกครั้ง ตอนนี้อาจลำบากและเจ็บปวดมาก ถึงอย่างนั้น ก็ยังมีวันที่เราหัวเราะและทนได้เสมอ ดังนั้น ต่อไปนี้ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น จงเชื่อมั่นในตัวเอง ต่อให้อนาคต และชีวิตนี้จะเป็นยังไง จงหัวเราะมันออกมา และปลดปล่อยตัวเองด้วยเสียงหัวเราะนั้น ไม่มีอะไรสวยงามไปกว่ารอยยิ้มที่แลกมาด้วยหยาดน้ำตาจากความลำบาก